มารีวิวเพิ่มเติมนะครับ ตัวไมโครเวฟบอสนะครับ เคลียร์ก่อน เริ่มต้นมาปุ๊บเนี่ย กดโหมด auto เลยนะครับ อันนี้เป็นแบบว่า อุ่นอาหารแบบเร็วนะครับ เสร็จแล้วมันก็จะกระพริบที่กิโลแล้วกดที่กระพริบเลยปึ๊บมันจะชั่งน้ำหนักให้ว่าของเรามีขนาดเท่าไหร่ ซึ่งก็จะได้ 0.5 กิโลกรัม เสร็จแล้วก็มีไฟกระพริบ ก็ให้เรากดพร้อมกระพริบแปลว่าให้เรากดง่ายๆ กดเลยปึ๊บ โอ้มันก็จะคำนวณเวลาให้เอง14 นาทีโอ้ น่าจะนานเกินไปนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา เนื่องจากมันเป็นโหมดรวดเร็วเดี๋ยวเราก็ stop เอาเองเลยนะครับเพื่อนๆเอาสัก2 นาทีก็พอ ครบ2 นาทีแล้ว stop เลยเรา ถึงแม้จะ เมื่อกี้ต้องกด stop 2 ทีนะไฟถึงจะดับหมดนะครับ ถ้าถึงแม้จะหมดแล้วแต่มันก็ยังเหมือนยังมันยังอุ่นระบายความร้อนอยู่นะแต่มันไม่หมดแล้วล่ะ อาจจะน่าจะเป่าลมร้อนธรรมดา แล้วเดี๋ยวมันก็จะดับไปเอง เราเอาออกเลยก็ได้ นี่แล้วมันก็จะดับ นะควันขึ้นแล้ว2 นาทีโอเคแล้ว มันมีเดี๋ยวลองทดลองซิว่ามีวิธีอื่นอีกไหมที่จะ ทำให้ได้เร็วกว่านี้ ทดลองดูนะ สมมติเราปึ๊บ ปึ๊บ ตั้งเวลาก่อน อ๋อมันไม่ยอมให้ตั้ง ปรับเองให้เหลือแค่ อ๋อต่ำสุดได้แค่2 ขีด มากกว่านี้มันไม่ยอมให้ลดแล้วมันลดให้ได้แค่2 ขีดเดี๋ยวเราสตาร์ทนะเมื่อกี้1 กิโลเอ้ยครึ่งกิโลเนี่ย มันทำให้เรา14 นาทีเดี๋ยวดูถ้า2 ขีดมันทำให้เราเท่าไหร่ สตาร์ทอ๋อมันทำให้เรา9 นาที40 วิ ก็ยังนานอยู่ดีนะไม่เอาไม่เอา ไม่ เห็นไหม stop ครั้งแรกมันเหมือนหยุด แล้วสตาร์ทอีกทีได้ไหม ได้อีกทีก็ได้อ๋อ ก็คือ stop ครั้งแรกเนี่ยเหมือนกับเรา pause ไว้อ่ะ แต่ถ้า stop อีกทีก็ดับไปเลยเคลียร์ไปเลยนี่เคลียร์ไปเลย ทีนี้ จะหาวิธีว่าทำไงให้เร็วที่สุด ถ้าเราใช้ฟังก์ชัน Memory กด Start อ๋อไม่ได้ Memory มีประโยชน์อะไร อ๋อ Memory มันจะหายไปเมื่อเราปิดเบรกเกอร์ คือพอผมไม่ใช้ผมปิดเบรกเกอร์ไง แล้ว Memory มันก็จะหายไป เท่ากับว่าตอนนี้ไม่มี Memory อะไรเลย Memory หมายถึงว่ามันจะจำการตั้งค่าของเราครั้งล่าสุดเอาไว้นะครับ เพราะฉะนั้น Memory ก็ต้องเคลียร์ก็คือกด Stop ไป สรุปแล้วถ้าเราใช้วิธีปิดเปิดเบรกเกอร์เอาเนี่ย ไฟมันก็จะดับหมดเลยใช่ไหม เพราะฉะนั้น Memory ก็อย่าไปใช้มันเลย ใช้ได้ต่อเมื่อมันเสียบปลั๊กไว้ตลอด ทีนี้ มาหาวิธีต่อทำไงให้เร็ว 180 สตาร์ทเลย อ๋อ นี่ครับเพื่อนๆ กด 180 ก็คือกำลังวัตต์ 180 วัตต์ที่ใช้ ปึ๊บ แล้วก็สตาร์ทเลย เห็นไหมครับเนี่ย นาฬิกามันขึ้นให้เลย ผมลองให้ดูใหม่นะ เคลียร์ก่อน คุณมาถึงปุ๊บ เอาของใส่ปั๊บนะครับ ของใส่ก็กดตัวนี้ก่อนนะ ให้เปิดฝา เปิดฝา ปึ้ง กดเสร็จ เอาของใส่ ของใส่เสร็จ กดเลย ไฟอ่อนๆ 180 พอ เห็นไหมครับ นาฬิกามันตั้งให้เลย 1 นาที แล้วเราก็สตาร์ทเลย นะครับ นี่ เห็นไหม ปึ๊บ ไปเลย เนี่ย เร็วสุดละ เป็นไงครับ ก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวมีเทคนิคอะไรใหม่ๆ มารีวิวให้ดูอีกนะครับ วันหลังจะรีวิวตัวนี้นะครับ นี่เครื่องอบ แล้วก็จะมี เตา induction นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ